สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวขวัญฤทัยนักมวย
ดิฉันนางสาวพรนภา เอี่ยมอิ่ม
ดิฉันนางสาววิภาดามาลัย
ดิฉันนางสาวเพชรไพรินทร์ ก้านจักร
วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 6 จากดวงอาทิตย์ เป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของระบบสุริยะค่ะ และดาวเคราะห์ยังสามารถลอยน้ำได้ เพราะว่ามีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำค่ะ จึงทำให้ดาวเสาร์ลอยน้ำได้ค่ะ ดาวเสาร์มีรัศมีมากกว่าโลกประมาณ 9 เท่าค่ะ และยังเป็นดาวเคราะห์ที่สวยที่สุดของระบบสุริยะค่ะ
ที่มานะคะ ดาวเสาร์ถูกค้นพบครั้งแรกโดยกาลิเลโอ ซึ่งตอนนั้นเขาเห็นว่าดาวเสาร์เป็นวัตถุสามชั้น ต่อมาไฮเกนได้ใช้กล้องที่ดีกว่าในการสำรวจดาวเสาร์ จึงพบว่าวัตถุสามชั้นที่กาลิเลโอเห็นนั้นเป็นดาวเสาร์และวงแหวน ซึ่งวงแหวนมีช่องว่างระหว่างวงอยู่ และช่องว่างที่สำคัญคือแกนซีนิธเกิดจากแรงโน้มถ่วงจากดวงบริวารที่มีชื่อว่าไททัน
ลักษณะของดาวเสาร์นะคะ เป็นดาวก๊าซที่มีขนาดใหญ่ที่สองของระบบสุริยะนะคะ และเป็นก้อนก๊าซที่มีส่วนประกอบคือไฮโดรเจนและฮีเลียมค่ะ ซึ่งดาวเคราะห์ดวงอื่นนะคะ ก็จะมีวงแหวนเหมือนกันค่ะ แต่ดาวเสาร์นะคะจะมีวงแหวนที่ใหญ่นะคะ จึงทำให้เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ
ลักษณะของวงแหวนนะคะ เป็นอนุภาคขนาดเล็กที่มีจำนวนมากนับไม่ถ้วน และประกอบไปด้วยน้ำแข็งและเศษหิน ซึ่งมีขนาดตั้งแต่ไม่กี่กิโลเมตรไปจนถึงหลายเมตร น้ำแข็งและเศษหินนะคะ เป็นเศษฝุ่นละอองที่หลงเหลือจากดาวเคราะห์น้อยและดาวหางค่ะ
มาแล้วมึง